มีอัลบั้มเพลงไทยอัลบั้มหนึ่งที่มีผลกระทบต่อวงการมากจนกระทั่งก่อให้เกิดแนวดนตรีขึ้นมาอีกหนึ่งแนวเลยนะครับ และนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมชอบแผ่นนี้ครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงอัลบั้มโฟล์คซองคำเมือง ชุดอมตะโดยจรัล มโนเพ็ชรนะครับทำไมผมถึงชอบแผ่นนี้โอ้โหเอาอย่างแรกเลยก็ที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะคำว่าโฟล์คซองคำเมืองเนี่ยมันได้กลายเป็นแนวดนตรีไปเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนอันนี้พูดในฐานะคนที่อยู่กรุงเทพเป็นหลักนะครับคนที่อยู่ที่เชียงใหม่คนที่อยู่ที่ภาคเหนืออาจจะเคยได้ยินเพลงในลักษณะนี้อาจจะมีการร้องรำทำเพลงในลักษณะนี้ออกมากัน ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้โด่งดังไปยังภาคอื่นๆของประเทศไทยแต่การมาถึงของจรัล มโนเพ็ชรพี่น้องของเขาที่ร่วมกันร้องเล่นแต่งเพลงในแนวโฟล์กซองมีเนื้อหาที่พูดถึงชีวิตแบบคนพื้นถิ่นในภาคเหนือหรือที่เรียกกันว่าคนเมืองเนี่ยนะครับเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องดราม่าเรื่องราวที่เป็นเพลงรักเป็นเพลงสนุกสนุกมีครบทุกรสนะมันก็เลยทำให้ คำว่าโฟล์กซองคำเมืองเนี่ยกลายเป็นแนวเพลงนะครับคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเล่นโฟล์กซองแล้วก็ใส่ภาษาเหนือเข้าไปบ้างนะฮะในเนื้อเพลงพูดถึงชีวิตแบบคนเหนือเข้าไปนั่นคือคุณกำลังทำเพลงแนวโฟล์กซองคำเมืองเข้าไปแล้วโฟล์กซองคำเมืองชุดอมตะของจรัล มโนเพ็ชรเนี่ยไม่ใช่อัลบั้มชุดแรกของจรัล มโนเพ็ชรนะฮะจริงๆผมตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจมาโดยตลอดว่านี่คืออัลบั้มชุดแรกแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีออกมาก่อน2อัลบั้มนะครับซึ่งมีทั้งเพลงไทยเพลงฝรั่งเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมาทำวงโฟล์กซองคำเมืองกันเนี่ยคุณจรัล มโนเพ็ชรก็ เล่นดนตรีตามร้านอาหารซึ่งจริงๆแล้ว club scene หรือว่า music scene ในเชียงใหม่เนี่ยเจริญก้าวหน้ามาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับคุณจรัล มโนเพ็ชรก็จะเล่นเพลงโฟล์กซองของฝรั่งโดยทั่วไปนั่นแหละครับแล้วก็จึงเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้อิทธิพลของการที่เวลาเอามาทำเป็นเพลงไทยแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นอายเป็นโฟล์กซองที่มีความเป็นสากลสูงมาก2อัลบั้มก่อนหน้าเนี่ยออกโดยท่าแพบรรณาคารผมชอบตรงนี้มากเลยครับคือเหมือนกับเป็นร้านพื้นเมืองนะฮะที่อยู่ที่เชียงใหม่สมัยก่อนถ้าเกิดใครเกิดทันเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบหนึ่งก็คือว่าจะมีพวกร้านหนังสือ ที่ขายเทปด้วยหรือขายแผ่นเสียงด้วย แล้วก็จะมีลักษณะการที่คุณเดินเข้าไปที่ร้านนั้นเนี่ยแล้วก็ สมมุติว่าคุณอยากให้เขาเอาเพลงจากหลายๆแผ่นเสียงเนี่ยรวมอัดรวมลงมาในคาสเซ็ตม้วนเดียวเนี่ยเขาก็จะมีบริการแบบนั้นนะฮะดังนั้นเนี่ยมันจริงๆอันนี้มันผิดกฎหมายนะฮะแต่ในยุคนั้นเนี่ยกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นที่พูดถึงกันเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะจึงทำกันแบบเอิกกระเริกมากผมเองก็ใช้บริการร้านแบบนี้อยู่เป็นประจำร้านที่ผมใช้ประจำเนี่ยจะอยู่แถวๆศรีย่านนะฮะตอนเด็กๆผมบ้านผมอยู่แถวราชวัตรแต่ผมเชื่อว่าลักษณะของท่าแพบรรณาคารเนี่ยคงจะเป็นอะไรลักษณะนี้คือเป็นห้างแผ่นเสียงหรือเปล่าหรือเป็นร้านขายเทปด้วยแล้วก็ชวนคุณจรัล มโนเพ็ชรเนี่ยมา มาบันทึกเสียงแล้วก็ออกเป็นแผ่นเสียงหรือออกเป็นคาสเซ็ตจนกระทั่งมาถึงชุดที่3เนี่ยชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่เขาทำแบบเป็นอัลบั้มแบบจริงๆจังๆอย่างแรกเลยคือไม่มีเพลงฝรั่งแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นเพลงที่ ถ้าไม่ใช่แต่งเองก็เป็นเพลงพื้นบ้านเป็นเพลงเก่าที่บรรดาคนเมืองเนี่ยเขาร้องกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วไม่ได้เอาเพลงฝรั่งมาใส่อีกนะมันก็จะมีความแบบผมว่ามันกลมกล่อมขึ้นมันมีความเป็นอัลบั้มที่เป็นอัลบั้มจริงๆมากขึ้นนะฮะจึงทำให้ชุดนี้ถูกเผยแพร่มากขึ้นมั้งครับถูกเปิดในวิทยุมากขึ้น เกิดซิงเกิลฮิตสาวมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะฮะ หรือพี่สาวครับซึ่งจริงๆก็ยังดังมาจนถึงทุกวันนี้หรือเพลงอย่างอุ๊ยคำผมไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงเลยนะคือผมรู้สึกว่าเพลงในอัลบั้มชุดนี้เนี่ยครบทุกรสจริงๆคือเพลงแบบที่เป็นลักษณะของเพลงพื้นถิ่นจริงๆหรือเพลงเก่าของชาวเหนือจริงๆอย่างน้อยใจยาหรือว่าเสเลเมาอย่างเงี้ยคือเวลาคุณฟังแล้วคุณก็จะนึกออกทันทีว่าโอเคนี่แหละนี่คือลักษณะของดนตรีแบบคนเหนือจริงๆนะฮะแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเพลงแบบโฟล์กซองทันสมัยก็คือการเรียบเรียงดนตรีเป็นโฟล์กซองแบบทันสมัยทันสมัยแบบในยุคนั้นนะฮะที่ดนตรีโฟล์กซองเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากขึ้นแต่พูดเรื่องบ้านๆพูดเรื่องของกินคนเมืองอย่างเงี้ยนะฮะหรือผักกาดจออย่างเงี้ยซึ่งแบบนี่ติดหูผมมากเพลงผักกาดจอเนี่ยจนถึงทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เคยลองกินเลยนะฮะไปความจริงภาคหลังนี่ก็ไปภาคเหนือบ่อยนะก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองกินผักกาดจอแต่ว่า จำว่าผักกาดจอมันคืออาหารที่เป็นคล้ายๆเป็นอาหารประจำของคนเมืองเนี่ยก็ตั้งแต่ได้ฟังเพลงผักกาดจอของจรัลมโนเพ็ชรนี่แหละ หรือเพลงในกลุ่มที่เป็นลักษณะของเป็นเพลงโฟล์กซองทันสมัยเหมือนกันนะครับแต่เนื้อหาเป็น ผมขอใช้คำว่า romantic comedy ฮะคือมันเป็นเพลงรักแต่มันมีความทีเล่นทีจริงเป็นเพลงจีบสาวแต่มันแฝงไว้ด้วยความสนุกนะฮะเช่นเพลงคนสึ่งตึงนะซึ่งพูดถึงเนื้อหาว่าแบบคนสึ่งตึงมันเหมือนถ้าผมแปลผิดคนเหนือคนเมืองแปลแก้ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะคือเหมือนกับคนบ้าๆบอๆคนไม่เต็มคนแบบ โง่แต่รักนะอะไรทำนองนี้นะฮะซึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความน่ารักนะฮะหรือ เพลงสาวมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยคือถ้าฟังเนื้อหาแล้วมันโอ้โหมันเหมือนแบบไอเราอ่ะไม่มีมอเตอร์ไซค์เรามีแต่จักรยานแล้วเราก็อยากจะไปแข่งกับไอ้หนุ่มที่มันมีมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปจีบสาวนะฮะโดยเฉพาะไอ้ท่อนที่แบบจะขายนาซื้อคาวาสักคันเนี่ย มันตลกแต่ในขณะเดียวกันมันแฝงความรู้สึกจริงๆมันสะท้อนชีวิตของคนเมืองคนในชนบทจริงๆนะฮะในยุคนั้น หรือเพลงพี่สาวครับอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเพลงจีบรุ่นพี่อ่ะซึ่งมันคลาสสิกมากก็อย่างที่บอกคือยังคงใช้จนถึงทุกวันนี้พี่สาวครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าอัลบั้มชุดนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2522 นะฮะปีนี้ 2567 เข้าไปแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่คือ 40 กว่าปีไปแล้ว คุณยังคงใช้เพลงพี่สาวครับเนี่ยจีบรุ่นพี่ที่คณะได้ โดยยังคงเท่เหมือนเดิมนะฮะนี่ก็เป็นมุมแบบ romantic comedy หรือในขณะเดียวกันเมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงอีกเพลงหนึ่งคือเพลงอุ๊ยคำเนี่ยอันนี้ผมยกให้เป็นอีกหมวดหนึ่งเลย ซึ่ง คุณจรัลแกเก่งมากเรื่องแบบนี้นะฮะคือมันเป็นเพลงบัลลาดนะฮะลักษณะเพลงบัลลาดก็คือเพลงแบบเล่าชีวิตนะฮะอันนี้ก็เล่าชีวิตของอุ๊ยคำ ที่สะท้อนปัญหาของคนในท้องถิ่นลูกหลาน มาเรียนในเมืองหลวง หรือมาทำงานในเมืองหลวง ทิ้งให้คุณยายคุณตาอยู่เพียงลำพังแล้วก็ เสียชีวิตไปอย่างโดดเดี่ยวนะฮะคือเพลงมันเศร้ามาก แต่ในเดียวกันมันก็เพราะมากเช่นเดียวกันนะฮะดังนั้นเนี่ยในแง่ของความเป็นเพลงแล้วเนี่ยอัลบั้มชุดนี้นี่คือ มันเหมือนอัลบั้มรวมฮิตทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อัลบั้มรวมฮิตนะฮะคือมันดีทุกเพลงแล้วมันก็ฮิตทุกเพลงด้วยนะครับ เรื่องการบันทึกเสียง อันนี้คือ เป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ผมจัดให้เป็น reference ของผมเหมือนกันนะครับ คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน จะว่าไปแล้วชุดนี้ไม่ได้แบบบันทึกเสียงดีมาก ผมฟังแล้วรู้สึกได้ถึงข้อจำกัดของอุปกรณ์ของลักษณะห้องที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ ผมดูในข้อมูลในปกเนี่ยบันทึกเสียงที่ห้องสยามออดิโอจริงๆผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนนะครับ คืออาจจะเป็นห้องดังในยุคนั้นก็ได้ แต่ว่า คือมันจะไม่ใช่แบบห้องดังแบบสีสยามแจมสตูดิโออะไรเงี้ยซึ่งในยุคนั้นเนี่ยคือห้องอันดับหนึ่งอันดับต้นๆที่ทุกคนต้องไปแย่งกันใช้นะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ตามความที่ผมว่าคุณจรัลและญาติพี่น้องนะครับพี่น้อง ในกลุ่มโฟล์คซองคำเมืองเนี่ยผมว่าเรียบเรียงดนตรีมาดี เรียบเรียงมาแบบไม่ยากเกินไป แล้วก็ลงตัว คือมีแบบพอดีจริงๆ การประสานเสียงลายกีตาร์ ที่ไม่รกรุงรังนะฮะผมว่ามันเลยทำให้คนที่ทำหน้าที่ทำการบันทึกเสียงเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น บวกกับฝีมือของทุกคนนะฮะคือเสียงร้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณจรัลมโนเพ็ชร คุณสุนทรีเวชานนท์นะฮะซึ่งเป็นนักร้องหญิงของโฟล์คซองคำเมืองเนี่ยก็ คือร้องดีมากเสียงดีมาก ทั้งที่ร้องด้วยวิธีที่เรียบง่ายมากนะครับไม่ได้ใช้ลูกเล่นไม่ได้ใส่เทคนิคการร้องอะไรมากมายร้องแบบซื่อๆตรงๆ แต่ว่า มันทำให้ทั้งหมดเนี่ยฮะมันเข้ากันไปหมดเลย เนื้อหาที่ซื่อ วิธีการเรียบเรียงดนตรีที่ซื่อ การร้องที่ใช้เทคนิคน้อย แล้วก็การบันทึกเสียงที่ผมว่าน่าจะเรียบง่ายมาก มันเลยทำให้ ชุดนี้เวลาเราฟังเสียงเนี่ยมันเหมือนคณะโฟล์คซองคำเมืองเนี่ย มาเล่นในห้องเราเลยครับคือมันดิบมันเรียลมากเสียงร้องเนี่ย ชัดเจนมิติเสียงนี่คือรู้สึกได้เลยว่าอ่ะเนี่ยนักร้องอยู่ตรงกลางมีมือกีตาร์นั่งแยกๆกันออกไปสองข้างแล้วก็ บรรเลงเพลงสดๆให้เราฟังเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะฮะว่าเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่าหรือว่ามัน เวอร์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองฟังเพลงเริ่มจากผมว่าเริ่มจากสาวมอเตอร์ไซค์เลยก็แล้วกันนะฮะ
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบจะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามอีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา น้องได้ยินก็ปิดประตูดังปัง อ้ายเลยฟังจูงรถถีบออกมา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา อ้ายคนจนบ่มีวาสนาจะเหมือนฮอนด้าหรือยามาฮ่าเปิ้นได้จะได้ กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า125กายหน้าอ้ายไป น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไฟ น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไฟ แล้วเอิ้นออกไป
อ้ายมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้า
เนี่ยฮะคือ เพลงนี้แทบจะเรียกว่า ถ้าผมเดาไม่ผิดคือ มันจะมีกีตาร์อยู่แค่ตัวเดียวนะฮะแล้วก็เสียงร้องของคุณจรัลมโนเพ็ชรแต่ว่า โอ้โหมันเพียงพออิ่มเอมมากวิธีการเรียบเรียงดนตรีนะฮะโดยเฉพาะเนี่ยท่อนสุดท้ายก่อนที่ผมจะยกเข็มออกเนี่ยนะครับ ที่เป็นเสียงคุณสุนทรีเวชานนท์มาพูดว่าไอ้เสื้อลายไอ้มอเตอร์ไซค์หรือไอ้เสื้อลายไปไหนมาเจ้าเนี่ยนะฮะแล้วคอร์ดที่ส่งตึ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 งเนี่ยคือ มันพอดีมากเลยนะทั้งที่มันไม่ต้องใช้อะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับมันทำให้ นี่คือเสน่ห์ที่สำคัญของโฟล์คซองคำเมืองฮะมันมีความซื่อดิบ จริงแต่ว่า มีประสิทธิภาพสูงมากลองฟังอีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบมากนะฮะเพลงนี้คือเพลงอุ๊ยคำ คอร์ดก็จะ ซับซ้อนขึ้นมานิดนึง
อุ๊ยคำ อุ๊ อุ๊ยคำ อุ๊ยคำ อุ๊ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มี อยู่ตัวคนเดียว แมลงแดดอ่อน อุ๊ยคำกำเคียว เกี่ยวผักบุ้งใส่บุ้งกลางหนอง ตาก็ฟ้าก็ฟังหลังก็งุ้มก็กองอยู่กลางหนองจนมืดจนค่ำแล้วแกก็แบ่ง
แล้วแกก็แบ่ง
ผักบุ้งเป็นกำส่งขาประจำเลี้ยงตัวสืบมา
ผักบุ้งเป็นกำส่งขาประจำ
อุ๊ยคำเคยบอก เล่า
แม่ ก็อยากจะให้ฟังทั้งเพลงนะฮะแต่ว่าบังเอิญเราไม่ใช่รายการวิทยุนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างก็แล้วกันคุณผู้ฟังลองไปคุณผู้ชมลองไปหาฟังใน YouTube กันต่อแต่ว่าจะเห็นได้ว่าอย่างอุ๊ยคำเนี่ยก็จะดนตรีก็จะใช้คอร์ดทางคอร์ดวิธีการเล่นที่ซับซ้อนขึ้นแต่ก็ยังคงเพราะยังฟังง่ายนะฮะแล้วก็เนื้อหาวิธีการแต่ง ถ้อยคำที่เลือกมาใช้คือ สุดยอดจริงๆนะฮะสมกับที่เป็น ศิลปินที่ ทุกคนยกย่องให้นะฮะว่าเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของวงการเพลงไทยนะฮะคุณจรัล มโนเพ็ชรนะครับ แผ่นที่ผมได้มาเนี่ยเป็นแผ่นที่ผม หวงแหนมากครับเนื่องจากว่ามันเป็น original press นะฮะมันเป็นเวอร์ชั่นที่ออกจำหน่ายตั้งแต่ปี 2522 เลยก็คือแผ่นนี้อายุก็ประมาณ 40 กว่าปีนะครับจริงๆตัว press เนี้ยอาจจะหายากหน่อยหนึ่งหรือถ้ามีก็อาจจะราคาสูงหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็จะมีเวอร์ชั่นที่เป็นการ reissue นะครับรู้สึกจะเป็นทาง Cap Music นะฮะได้ทำออกมาอีกรอบหนึ่งนะฮะโดยคงหน้าปกเหมือนเดิมทุกประการนะฮะแต่ผมยังไม่เคยทดลองฟังเสียงเทียบกันก็เลยอาจจะยังบอกไม่ได้แต่ว่าคุณภาพเสียงที่คุณได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้ก็มาจากตัว Original Press นะฮะมาจากตัว เวอร์ชันแรกอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือปกอัลบั้มชุดนี้ปกสวยมากครับคือจริงๆแล้วเรียบง่ายมากนะครับก็คือถ่ายภาพวงนี่แหละนั่งหันหน้าไปมองคือมันเป็นมุมแบบคลาสสิกสมกับคือเขาชื่อชุดว่าชุดอมตะนะฮะ ใช้สีซีเปียนะครับคือณวันนั้นเนี่ย คงตั้งใจทำให้ดูเก่าแต่พอวันนี้40 ปีผ่านไปคือตอนนี้มันเก่าจริงแล้วไงชุดนี้มันก็เลยยิ่งทำให้เก่าเข้าไปใหญ่มันเลยแยกไม่ออกว่าเอ๊ะมันเก่าเพราะว่ามันเก่าหรือมันเก่าเพราะเขาตั้งใจทำให้มันเก่านะฮะ แม้กระทั่งฟอนต์นี้นะฮะโฟล์คซองคำเมืองฟอนต์ลักษณะนี้ก็เป็นฟอนต์ คือผมไม่แน่ใจนะฮะก่อนหน้านั้นฟอนต์นี้อาจจะเป็นฟอนต์ปกติที่ใช้กันใน ภาคเหนือใช้กันใน กิจกรรมศิลปวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรม พื้นเมืองที่ภาคเหนือแต่หลังจากที่ฟอนต์เนี้ยมาอยู่บนปกเนี้ยนี่กลายเป็นฟอนต์ที่ ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อไหร่ก็ตามถ้าจะต้องพูดถึงอะไรที่เป็นเรื่องของ ทางภาคเหนือคุณจะต้องเห็นฟอนต์นี้ทันทีนะก็มาจากหน้าปกอัลบั้มนี้ กิมมิกอีกอย่างหนึ่งคุณดูนี่ปกหน้านะฮะปกหน้านั่งอย่างนี้หันหน้าไปทางนี้ปกหลัง ก็คือยังนั่งที่เดิมแต่ว่ามองจากด้านหลังมานะครับด้านในก็จริงๆก็จะเป็นข้อมูลเป็น เนื้อเพลงของทั้งอัลบั้มนี้นะฮะมีข้อความของผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็รายชื่อนักดนตรีนะครับซึ่ง ผมว่านี่คลาสสิกมากผม เป็นหนึ่งในปกอัลบั้ม ที่ผมเห็นและจดจำได้จนถึงทุกวันนี้ครั้งแรกที่ได้ฟังอัลบั้มชุดนี้เนี่ย ผมน่าจะเรียนอยู่ประมาณป.5 ป.6 นะฮะผมยังจำความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ฟังอัลบั้มเพลงนี้ได้เลยผมนั่งอยู่ใต้ถุนที่โรงเรียนแล้วก็ เสียงนี้มันแว่วมาจากวิทยุที่ ผู้คนอาจจะเป็นภารโรงที่ทำความสะอาดอยู่นะครับเปิดวิทยุมาแล้วก็เนี่ยได้ยินเพลงสาวมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็นั่งอยู่กับเพื่อนตอนนั้นป.5 ป.6 อ่ะเราก็แค่รู้สึกว่า เฮ้ยเพลงนี้มันสนุกดีอ่ะเพลงนี้มันมีความแบบพูดง่ายๆคือกวนตีนดีนะฮะแล้วก็ฟังดูเหมือนคอร์ดมันไม่น่าจะยากมากนะฮะเป็นหนึ่งในเพลง ที่ วัยรุ่นยุคเดียวกันกับผมเนี่ยนะฮะก็คงจะหัดเล่นกีตาร์ด้วยเพลงสาวมอเตอร์ไซค์กันเนี่ยหรือว่า ไม่ว่าจะสาวมอเตอร์ไซค์อุ๊ยคำพี่สาวครับนะฮะเนี่ยจะเป็นเพลงยอดนิยมที่วัยรุ่นยุคนั้นใช้ในการหัดเล่นกีตาร์และนั่นแหละฮะคือเหตุผลทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นตัวเพลง ที่ คุณจรัลและก็พี่น้องได้สร้างแนวดนตรีใหม่ขึ้นมาที่เรียกกันว่าโฟล์กซองคำเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพลงการร้องการบันทึกเสียงการเรียบเรียงที่ซื่อ แต่มีเสน่ห์ น้อยแต่พอดีนะฮะ และก็ยังมีเนื้อหาที่ มันสามารถพูดคุยกับคนทุกรุ่นได้มีเพลงเก่าๆแบบเสเลเมาน้อยใจยาที่ฟังกันได้แบบจนถึงผู้ใหญ่มีเพลงอย่างอุ๊ยคำที่ใครฟังแล้วก็จะรู้สึกว่ามันสะท้อนปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วมันเศร้ามากมีเพลงอย่างสาวมอเตอร์ไซค์พี่สาวครับคนสึ่งตึงที่เอาไปร้องจีบหญิงได้วัยรุ่นชอบนะฮะทั้งหมดทั้งปวงนี้จึงรวมแล้วทำให้ผม ชอบแผ่นนี้ครับจะไม่ชอบได้ยังไง